นะครับแล้วก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวนะฮะ นี่เลยนะครับพระเอกของเราเปเป้ ป.ประมุขนะฮะโดนใบแดงไปแล้วหนึ่งใบนะครับ เราจะมาดูค่าพลังของเขากันก่อนนะครับ เอ่อส่วนสูงร้อยแปดสิบแปดนะฮะอายุสามสิบเจ็ดปีเข้าไปแล้วนะครับ มีเล่นให้ทีมชาติโปรตุเกสและก็สโมสร เอฟ ซี ปอร์โต้นะฮะตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะฮะ ถนัดเท้าขวานะครับ นี่ นี่นะครับ เอ่อ ผมเลื่อนไม่ไปเอานี่ไปนะครับ heading นะฮะ ลูกโหม่งนะครับ เก้าสิบสองนะฮะ speed นี่ แปดสิบสามนะฮะ เขาเป็นเซนเตอร์แบ็กนะฮะ เอ่อ speed ประมาณนี้ก็ไม่ได้ช้านะครับ แล้วก็อายุเขาก็เยอะด้วยนะฮะ นี่ kicking power นะครับ พลังเตะพลังเตะนะครับรู้ว่าเตะแรงนะครับแปดสิบ จัมนี่พลังกระโดดนะครับ แปดสิบเก้าครับ แล้วก็ความแข็งแกร่งของร่างกายนะครับ เก้าสิบสี่นะฮะ เกมรับ เก้าสิบหกนะฮะ ball winning การเข้าปะทะ เก้าสิบสามนะฮะ แล้วก็ aggression ความดุดัน เก้าสิบเก้านะฮะ เต็ม max นะฮะ อันนี้ จริงๆผมน่าน่าจะเยอะกว่านี้นะครับ นี่ นี่นะฮะ เดี๋ยวเราจะ ตัดภาพไปที่ เอ่อ ตอนที่เขาเข้าปะทะเลยนะครับ นี่นะฮะ มาดูจังหวะแรกกันละกันครับ เปเป้เสียบลูมินิเก้นะ โอ้โห ลูมินิเก้กระเด็นนะฮะ นี่ไม่สนครับหน้าไหน นี่ไอ้ล้วนเดินมาแจกใบเหลืองเปเป้บอกอะไรวะไอ้ล้วนนี่นะครับ นี่ดูจังหวะนี้กันชัดๆนะฮะ ลูมินิเก้ครับ ได้บอลมา เปเป้ไม่สนครับเสียบอย่างเดียวครับ นี่คือหน้าที่ของเขานะครับ นี่ นี่ดูหน้ากูด้วยล้วนมึงฮะ นี่ นี่ครับ จังหวะนี้นะฮะ แล้วโมงไปนะครับ นี่ไม่ใช่เสียบอย่างเดียวโมงก็ได้ แล้วก็จังหวะนี้ครับ ลูกากูนะครับ ได้บอลเปเป้เสียบหงายหลังเลยโอ้โหหนักจริงๆนะครับ นี่ลูกนี้ไม่ยอมยิงหรอกงั้นเปเป้ขอชนละกันนะฮะ นี่ นี่นะฮะ โอ้โหนี่ครับเปเป้รู้ตำแหน่งแล้วครับ โอ้โหทำไง เสียบเข้าไปนะครับ อืมยิงเปเป้ไม่ได้หรอกครับ นี่ โอ้โหเปเป้โดนชนนะฮะ นี่ เพื่อนมึงชนกูเสียบมึง โอเค รับรับเคราะห์แทนเพื่อนมึงไปนะครับ โอ้โหเปเป้ทำหุ่นไล่หุ่นไล่กาด้วยครับเมื่อกี้ไอ้รู้ก็แจกใบเหลืองเปเป้หัวเสียครับ จังหวะนี้ ดูกันชัดๆนะฮะ นี่ เปเป้ครับ เสียบเข้าไปนะครับโอ้โห ไม่สนนะครับเปเป้ ดูจังหวะนี้นะครับเป็นจังหวะเปิดมุมนะครับนี่ ฝั่งนู้นเปิดมาครับเปเป้มงสกัดอีกแล้วนะครับนี่ครับจังหวะนี้เปเป้นี่โอ้โหกว่าจะผ่านเปเป้ไปได้มันยากนะครับนี่จังหวะนี้โอ้โหเปเป้เสียบวืดไปครับจังหวะแรกครับแล้วก็ทำไง ไม่ยอมยิงโอ้โหเปเป้มาแย่งไปได้นะครับนี่โอ้โหนี่นะฮะตอนนี้ครับโอ้เลี้ยงเลี้ยงไม่ยอมผ่านโอ้โหเปเป้เสียบเข้าไปนะครับโอ้โหหนักนะครับลูกนี้โอ้โหไอ้ล้วนเดินมาแจกใบเหลืองอีกแล้วนะครับถือว่าขาประจำของไอ้ล้วนเลยนะครับสำหรับเปเป้ ป.ประมุขนะฮะเนี่ยเลี้ยงหมาไม่ยอมไปไม่ยอมไปครับลีลาลีลาเปเป้จัดให้นะนี่นะครับมาดูจังหวะนี้นะครับเปเป้โอเสียบเข้าไปครับไม่ฟาวนะครับอันนี้แล้วก็จังหวะต่อไปเปเป้โอ้โหนี่ครับนี่สองบอลยากนะครับเมื่อมีเปเป้นะแล้วก็จังหวะนี้นะครับเปเป้ทำไร เลี้ยงครับเปเป้เลี้ยงขึ้นไปนะครับโอ้โหเหมือนเปเป้จะ ขึ้นบุกขึ้นมาเองนะครับนี่นี่ครับโอ้โหเลี้ยงตัดนะตัดเข้ามากลางสนามโอ้โหโดนชนนะแต่ยังไปได้อยู่ โดนโดนชนอีกครั้งนะโอ้โหแต่ยังไปได้นี่โดนอีกครับนี่โอ้โหแข็งแกร่งจริงๆครับเปเป้แล้วก็ยิงโอ้โห นี่นะครับจังหวะนี้เดนเจมโอ้โหไม่ผ่านเปเป้อีกแล้วนะครับเปเป้ส่งมานะฮะโอ้โหบุกกันต่อแล้วจังหวะนี้โอ้โห วืดนะครับ แล้วก็กาเรตเบลครับด้วยดีครับโอ้โหเปเป้ครับโอ้โหเข้าไปเสียบนะฮะจังหวะนี้นะครับ เป็นไงครับจุดโทษนะครับไอ้โลนชี้ไปที่จุดโทษนะนี่เปเป้เดินเข้ามาถามนะครับโอ้จุดโทษยังไงอาจารย์นี่เนี่ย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  ไอ้โลนไม่กล้าแจกใบเหลืองครับครั้งนี้เพราะว่าแจกให้เปเป้เยอะนะฮะนี่พญาวานอนนะครับเลี้ยงขึ้นมาโอ้โหจะเลี้ยงอะไรนักหนาเปเป้จัดให้ครับไม่ต้องเลี้ยงนะฮะนี่โอ้โห แล้วก็นี่นะครับจังหวะนี้นะครับเปเป้เข้ามาแย่งบอลนะครับโอ้โหเปเป้เบียดนะฮะความแข็งแกร่งเปเป้มีแต่โดนแย่งบอลออกไปนะครับ นี่นะครับจบคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับวันนี้ก็ไปแล้วนะครับขอบคุณครับ